อิ่มแต่ไม่อ้วน เรานำเสนอในส่วนของเทมเป้เค้กนะคะ เรามาดูกันในส่วนของเทมเป้เค้ก เทมเป้เค้กนี้จะ 800 บาทต่อ 1 กิโลกรัมก้อนนะคะ มีโพรพิโอเนตนะคะ โพรพิโอเนตที่จะทำให้เราอิ่มแต่ไม่อ้วนนะคะ แล้วก็นอกจากนี้แล้วมีสารอาหารครบถ้วนนะคะ โปรตีนสูงไขมันต่ำนะคะ กินนิดเดียวก็อิ่มแล้วนะคะ ลดไขมันในหลอดเลือด แล้วก็ที่สำคัญทำให้อารมณ์ดีนะคะ แล้วก็โปรตีนครบนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ ในส่วนของเซตสมุนไพรนะคะ ล้างหน้าล้างตา หรือแม้แต่ปวดเมื่อยต่างๆ ก็มาเลยนะคะ สมุนไพรชาววังหอมมาก โดยเฉพาะตัวพิมเสนน่ะ ตัวที่มันแบบสูดดมนะคะ ก็คือแบบทะลุจมูกเลยอะ แบบโอเคมากเลย ปลาไข่เจนะคะ ของต้าเฉียนเจ ตรงนี้อร่อยมากนะคะ เป็น plant-based นะคะ ต้องลองชิมดู เทมเป้นะคะ อันนี้เป็นเทมเป้หนุบหนับ มันมาจากการ create นะคะ เทมเป้ผสมไปกับผักนะคะ ก็หลาย